สวัสดีค่ะ วันนี้มีปลาทูไทยนึ่งนะคะ เรานึ่งเองนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็เราซื้อปลาสดมานะคะ แล้วก็นึ่ง วันนี้ก็คั่วกระเทียม กระเทียมไม่มีนะคะ วันนี้ทำน้ำพริกก็จะเป็นหัวหอมอย่างเดียวนะคะ เราจะทำน้ำพริกค่ะ เป็นปลาทูไทยนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเนาะเราเอามานึ่งเองนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำยากเนาะนึ่งปลาทูเนาะ อยากให้อร่อยก็ใส่เกลือเยอะๆนะคะ รสชาติอร่อยตามน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำพริกกันค่ะ นึ่งแล้วก็เอามาทอดนะคะ ตอนนี้เรากำลังทอดปลาทูนะคะ นึ่งแล้วเอามาทอดค่ะ เราจะทำน้ำพริกเนาะ ตัวใหญ่มากๆเลยเรายังไม่ได้หากระทะใหม่นะคะ จะเป็นกระทะรุ่นเก่ากับ <coughs> เตารุ่นใหม่นะคะ ก็ยังต้องหากระทะใหม่มาลงเนาะ ตอนนี้เราได้เตาใหม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็ดถูเช็ดถูค่ะ นี่นะคะ ปลาทูนะคะนึ่งเองค่ะ มาค่ะทานข้าวค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำพริกปลาทูเราแบบนี้นะคะ หน้าตาไม่มีปลาร้าไม่มีกะปิค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเราก็จะหุงใส่ขมิ้นนะคะ ก็จะมีผักเป็นแตงกวาแล้วก็มีต้มยำเสริมนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำพริกปลาทูแบบบ้านๆนะคะ